ครับผมพาอาจารย์มาเยี่ยมดูผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดของเมืองนคร
สวัสดีครับ อ๋อ ครับ ครับผม
ครับ ครับไอติม
เป็นไอติมกะทิสดครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นไอติมกะทิสดสูตรดั้งเดิมของบรรพบุรุษ
อ่าอ่า
นะครับ สืบต่อจากคุณพ่อมาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับ แล้วก็เรานี่ทำกันมาก็ อ่า อ่าทั้งตระกูลอะ
อืม
ทั้งตระกูลนะครับ ก็มีน้องชายมีอามีพี่น้อง ก็ ผลิตไอติมกันทุกคน
อืมอืมอืม
นะครับ อันนี้เป็นไอติม mix ข้าวเหนียว
มิกข้าวเหนียว
แล้วถ้วยโคนเราก็ผลิตเองนะครับ
อ๋อครับครับ
นี่ถ้วยโคนเราผลิตเองครับผม
ขออนุญาตชิมนะครับ อืม อร่อย
อืมอืมโอเคโอเค